เริ่มตอนนี้เนี่ยในในอีกประมาณ สองสาม ปีข้างหน้าก็จะเห็นประโยชน์ว่าเฮ้ยเราโชคดีจังเราเริ่มมาก่อน ถ้าไม่เริ่มนะฮะมันก็เป็น มันก็เป็นปัจจุบันเป็นอนาคตอยู่อย่างเงี้ย มันต้องทำให้เป็นอดีตให้ได้ ว่าเราเริ่มซื้อมาเนี่ยอย่างน้อยสักสองสามปีมันถึงจะเห็นผลนะครับ การเก็บออมเนี่ยสำคัญมาก นะฮะชีวิตคนน่ะถ้าไม่มีเงินออมเนี่ยคุณจะไปทำอะไรในชีวิตทำอะไรก็ไม่ได้ ก็หัดเก็บออมบิตคอยน์ซะนะฮะ ก็เป็น DCA เก็บไว้ DCA เนี่ยดีที่สุดเท่าที่ทดสอบนะฮะได้ผลดีที่สุดเลยแล้วก็ซื้อด้วยจำนวนซึ่งแน่นอน ในวันที่ที่แน่นอนไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับซื้อไป บางคนก็คิดว่าเออถ้ามันลงมายังไม่ซื้อรอรวบตอนสุดท้ายเลยโอ้ยไม่ต้องหรอกครับไม่ต้อง เราพลาดจนได้ ซื้อมันนะฮะทุกครั้งที่เราตั้งกฎเอาไว้ซื้อไปนะฮะเรา DCA ไปเรื่อย พอสักสองปีเนี่ย เออจะมาขอบมานึกขอบใจลุงเวชช่วยสอนให้ จะเห็นผลประมาณสองปีครับ DCA
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้